JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นนะคะรายล้อมด้วยต้นไม้มากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ อยู่ที่ตำบลโนนสว่าง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ้านพร้อมที่ดินเจ้าของขายเองนะคะ ตัวบ้านมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำบนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตารางวาค่ะ อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะ ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะทุกท่านไม่เปี่ยวนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย เพื่อนบ้านมากมายเลยค่ะ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไร สามารถติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ สอบถามเพิ่มเติมโดยตรงกันได้นะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่านเอง แอดมินไม่ใช่ผู้ขายเพียงนำเสนอให้ชมข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ